โหไม่น่าเชื่อ ก็แปลกแปลกตานะครับ
อืม
เพราะว่าทะเลสีดำด้วย
นี่ครั้งแรกเลยว่าเนี่ยมาทะเล
ครั้งแรกเลยระวังโควิดโควิดนะครับ
อืม
อันนี้ให้ระวังบุ้ง ให้ระวังผักบุ้ง ชนะทริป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 
ถ่ายเนี่ย
อ่ะถ่ายแล้ว
อืม
เหมือนเดิมครับตอนนี้เราเอ่อกำลังลองรถจี๊ปนะไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่น ตอนนี้ เอ่อเราก็ถ่ายในรถกันอีกแล้ว เขาเรียกว่าคลิปคลิปเปิดหัว เราก็ขับ รถจี๊ปที่เราทางซัปโปโรให้เรามาขับนะครับ เราก็กำลังจะขับไปทะเล ทะเลชื่อว่าอะไรนะครับพี่ทิ
อืมทะเลอิชิคาริ
ทะเลจิจิจิรินะครับ ไปกับพี่ทิพี่ทิบอกว่า เออ
มันมีจุด
อยากอยากไป
มันมีจุดถ่ายรูปสวย
มันมีจุดถ่ายรูปสวย ผมก็เลยคิดว่า อ๋อ ถ้างั้นเราว่างเราก็ถ่าย YouTube ไปเลยด้วยดีกว่า ก็ช่วงนี้ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาอาจจะไม่ได้เจอกัน แต่แน่นอนว่า ขอบคุณทุกคนที่มีความห่วงใยคิดถึง พี่ทิแล้วก็คิดถึงผมนะครับ
โอ้ โอ้ชนาดูแล้วน่าจะลำบากก็เนี่ยไม่มีไม้มือมือสั่น
ทำไม เราเน้นเรียวพี่
โอ้
คือการถ่าย YouTube มันต้องเรียว มันไปแบบจริงจังไม่ได้
อืม
ไม้ไม่ต้องใช้ คิดอยากจะถ่ายก็ถ่ายคิดอยากจะไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย
อืม
นี่แหละครับ ช่องของเรา คอนเทนต์ไม่มีครับ
อืม
ทำเพื่อ เราต้องทำเพื่อความสนุกก่อน ถ้าเราสนุกแล้วมันก็จะสนุกครับ
อืม อืม
ก็วันหนึ่งเราก็เหมือนลงไว้ไว้เป็น memory เอ่อ ไว้ใน YouTube อ่ะ เออ ว่า เราไปทำอะไรกันมาบ้าง เผื่อแฟนบอลแฟนคลับเราเห็น เขาอยากจะมาเที่ยว เขาก็จะได้ตามมา นั่นแหละ
อืม
นั่นคือความสนุกของเรา จัดไป ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ พิธีพามาดู เอ่อ ภัตตาคารนะครับ
ไม่ใช่ประภาคาร
อ๋อ ภัตตาคารนะครับ ซึ่ง ก็ น่าสนใจ
อืม
แล้วพิธีบอกว่ามาดูอันนี้เสร็จแล้วไปไหนต่อนะ
เดี๋ยวเข้าหน้าหาดเลย
โอ้โห นี่คือการวางแผนของพิธีนะครับ
อืม
อย่าเรียกว่าช่องชนาทริป
อืม
ต้องเรียกว่าช่อง เอ่อ ชลา
อืม
ทริป
อืม
เพราะเราเน้นเที่ยวครับ ตอนนี้พิธีเขาเป็นไกด์นำทางด้วยนะครับ
อืม อืม
เดี๋ยวเราไปดูว่า บรรยากาศจะเป็นยังไง ไป นี่นะครับ
บอกให้ระวังบุ้ง
อันนี้ให้ระวังบุ้ง
โควิดด้วย
อัน อันนี้ให้ระวังโควิดโควิดนะครับ
อืม
อันนี้ให้ระวังบุ้ง ให้ระวังผักบุ้ง
อืม
นี่อ่านว่าถึงแล้ว
ทางเข้า
เฮ้ย นี่อะไร
ดอกไม้
ฮะ
ห้ามมาวันนับถือ
ไม่รู้จัก คืออะไร นี่บรอกโคลี อ๋อ ทำไมทะเลต้องสีดำอ่ะเพราะใครบอกนะ
คุณตาเขาบอกไว้
ได้ไปแล้ว
เนี่ยถือว่าบรรยากาศดีไหม
บรรยากาศ ตรงนี้เราก็เดิน
เดี๋ยวถ้าดูดูแล้วประภาประภาคารไม่มีอะไรก็กลับ
เดินเดิน
ไปทะเล
อ๋อมาแค่เนี้ย
เออ
อ๋อมาให้ผมรู้เออว่าเนี่ยมี อันนั้นคือเขาให้เดินไปไหนนะ
ก็มันเป็นทางเดิน เดินไปสุดนู่นเลย
สีขาวๆนะ
อืมไม่ไม่น่าจะถึงนู่น
ไม่น่าใช่ โอ้โหงั้นไม่ไหวแล้ว
อืม
เราไปนั่งชมวิวกับคุณลุงคุณป้าเขาหน่อย
อืม
ต้องไอติม
อืม
ก็ต้องดำน้ำ
โน่นมันอยู่ตรงนู้น อ้าวหรือมันปิดไม่ให้เข้าอยู่วะเนี่ย
ทำไมไม่ให้เขา อุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกล
นู่นมันอยู่ตรงนู้น
นี่ทราย はい、気をつけて。はい。バイバイ、お母さん。จอดไหน
เนี่ยเสาไกลๆทางเข้าอยู่ตรงนี้
โอเค โอเค
หรือว่าหรือว่าตรงนู้นไม่เสียตังค์วะ อันนี้ใกล้
มันเสียหมดอ่ะ
เออ
ใครอยากรู้ใครเป็นคนวาด รูปสัน พระอาทิตย์ นั่นพระอาทิตย์หรือไอติม
อืม
ไป เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาดูหาดทรายสีดำ ขนาดหาดทรายยังดำและทะเลจะไปเหลืออะไรล่ะครับ
อืม
ในงานที่
สุดยอด
มันดำ โอ้โห เฮ้ยแต่ทรายทรายบ้านเขาก็ละเอียดดีเหมือนกันนะ
อืม นี่ครั้งแรกเลยป่ะเนี่ยมาทะเล
ครั้งแรกเลย นี่ถ้าพี่จิไม่ชวนมา ไม่มานะ จิตจัง ไอ้จะสวย
ต้องถ่ายออกมาเอออันนี้แหละดีแล้วเป็นไงบ้างบรรยากาศทะเล
โหไม่น่าเชื่อก็แปลกแปลกตานะครับ
อืม
เพราะว่าทะเลสีดำด้วย
<laughs> ย้อนแสง
และแล้วก็หาดทรายยังสีดำอีกด้วย
อืม นี่เราเดินเราเดินชมบรรยากาศอยู่นะ
บรรยากาศแต่คนไม่ค่อยเยอะนะ
อืม
ผมว่า
อืมเออก็ถือว่า
ก็ถือว่าได้มา
มันวันศุกร์ไง
วันศุกร์ คล้ายๆกับวันหยุดอ่ะ
อืม
เราก็จะได้มาเห็นบรรยากาศเออว่ามีวัยรุ่นหรือเปล่า เขามานั่งจูจีดูดีกันหรือเปล่านะเออเรียบร้อยนะฮะ
กำลัง กำลังเดินกลับรถแล้ว
หันฟัง หันย้อนแสงไว้
มันก็ย้อนแหละแต่ช่วยไม่ได้
ครับก็ตอนนี้เราก็จบแล้วทริปสั้นๆพามาดู พิธีพาผมมาดูผมยังไม่เคยมา ก็เราก็ได้เห็นแล้วว่าทะเล คนที่ญี่ปุ่นเขามาในซัปโปโรเนี่ยเป็นยังไงครับ ก็ ผมว่าถ้าวันอื่นอาจจะคนเยอะๆไม่รู้เหมือนกัน ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวที่ซัปโปโรก็มาได้ครับที่ที่ไหนนะครับ
ทะเล เขตอิชิคาริ
นั่นแหละครับ เราก็จะได้มาเห็นบรรยากาศรอบๆก็เน้นวิว แค่นี้ก็โอเค หวังว่าจะกดติดตามกันเยอะนะครับ แล้วถ้าอยากมีคลิปอะไร เรามาติดตามกันใหม่ บ๊ายบาย